นิวทีวี ร่วมกับ บริษัทมิราเคิลครีเอชั่นจำกัด เสนอ หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทีวีทั้งดีทั้งสนุกโดย ดาวคอฟฟี่ กาแฟดีจากที่ราบสูงโบลเว่น Star Infinity Cosme Drink ครบ 3 คุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด สินเชื่อออมสินบ้านแลกเงิน วงเงินกู้สูง ผ่อนสบาย โทร 1115 มหกรรมมีใช้ตอนแก่ด้วย LTF และ RMF 18-21 ธันวาคมนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการหมอเงินหมอความ
รายการที่จะทำให้คนไทยอ่านออกเขียนได้เกี่ยวกับเรื่องเงินและเรื่องความ
ครับ ผมหมอเงินรัชพลเหล่าวณิชครับ
ผมหมอความทนายวันชัยสอนสิริ มารายงานตัวครับตามปกติครับ
ปกตินะ
ปกติครับ
ที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยปกติบ้าง
<laughs> แหมสถานการณ์กำลังเข้าคลายแม็กโอ้โหมันอ้าวไม่ว่าอะไร
เข้าใครโอ้โห
ว่ารายการนี้
ครับ
มีทุกวันเวลาบ่ายๆอย่าง
จันทร์ถึงศุกร์
ไป
บ่ายโมงถึงบ่ายสอง
ครับก็พบกับเราหมอเงินหมอความนะครับทุกเรื่องทุกประเด็นมีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยส่งมาที่แฟนเพจของเราได้
แฟนเพจนะฮะนี่ใน Facebook ก็หมอเงินหมอความ search ปุ๊บมาเลยเด้งดึงขึ้นมาเลย แล้วก็ส่งจดหมายมาได้เดี๋ยววันนี้มีจดหมายน้อยจากคุณป้ายามาถามอาจารย์โดยตรงเลย
แล้ว เหรอฮะ
ก็ส่งมาที่สถานีโทรทัศน์นิวทีวีรายการหมอเงินหมอความ
ครับ
ในระหว่างนี้ก็เพื่อโปรโมทแฟนเพจก็โอเคใครเข้ามาคลิกไลค์เขียนคอมเมนต์อยากได้หนังสือ4เล่มที่เราแจกก็สามารถเขียนเข้ามาได้ทาง
โปรโมท
Facebook
ครับ
หรือจะขอหนังสือผ่านไปรษณียบัตรมาก็ได้นะ 4เล่มด้วยกัน
ครับ ก็มีบางคนถามว่าจะมีของอย่างอื่นแจกไหม
ฮะ
ก็เราจะเตรียมแจกเร็วๆนี้
อ๋อเหรอฮะ
เป็นซองผ้าป่าครับ <laughs>
<laughs> ไม่ผมเตรียมไว้แล้วผมจะมีหนังสือที่ผมเขียนไว้นานแล้วว่าเดี๋ยวจะมาแจกตอนปีใหม่
เหรอ โอ้ต้องมาแจก
ของอาจารย์ก็มีเรื่องคดีความอยู่เดี๋ยวอาจจะเอามาแจก
โอ้ผมมี เดี๋ยวผมต้องเอามาแจกมั่งผู้หญิงรู้ไว้ผู้ชายห้ามอ่าน
นี่
เอาละ
จัดไปเป็นของขวัญปีใหม่
เอาละเอาก็สำหรับวันนี้ท่านที่มีข้อสงสัยกันเยอะ สำหรับผู้ที่มีสูงอายุบ้างนะฮะหรือบางคน60ต้นๆหรือจะเริ่ม60นี่เห็นไปชุลมุนชุลเกโอ้
คือหิ้วปีกกันไปเลยละไอ้ประกันตนตามมาตรา40อะไรเนี่ยนะฮะ
ผมก็สงสัยว่าไอ้มาตรา40เนี่ยมันคืออะไรมันยังไงมันดีมีประโยชน์โพดผลยังไงหรือไม่โอ้ วันนี้หมอเงิน
เดี๋ยวมาจัดให้จัดเต็มจัดทุกดอก
ทุกเม็ดเราเก็บหมดนะแต่ช่วงนี้พักเม็ด
พักสักครู่
หมอเงินหมอความ